เห็นเมื่อวานเนี่ยมันมีช่างรายวันอยู่คนหนึ่งไงวันละสองร้อยห้าสิบ
อันนี้กำลังเตรียมรถนะครับ
มีจ้างมันอยู่
อาร์ โฟร์ มันสตาร์ทไทยประดิษฐ์
สุดพอดี กำลังจะเปลี่ยน
เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ไม่ง่าย
เปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันเนียนเกิน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนตรงช่องนี้พอดีเนี่ย
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เปลี่ยนเร็วใช่ไหม แค่นี้ใส่ body ใส่เล่นมันเปลี่ยนในโค้งเลยนะเนี่ย
นี่นะครับสำหรับน้องๆที่เล่นตามท้องถนนนะครับ เล่นในสนามนะครับ ดีกว่าครับ ประหยัดตังค์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงฟุตบาท แท็กก็เรียบ ดูนะครับรถสนามเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับพี่น้องชาวปากน้ำนะครับ member ไม่แพงครับ มีนวดด้วย
ประเด็นอยู่ตรงนี้
อันนี้คือ รถสนามเขา มา เขาเรียกว่าวิ่งให้เราได้เห็นนะครับ ว่ารถสนามเป็นยังไง อันนี้เครื่อง โอ เอส ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ โอ เอส
ตัวถูกเลย
ราคากับ Nova Rossi ก็ต่างกันด้วยนะครับ เสียงคล้ายๆเด็กเด็กอ่อนร้องนะครับ ตัดวิ่ง นี่แบบไม่มี body นะครับ อาจจะลอยๆหน่อย
เป็นโนว่ามันหมดแล้ว
ใช่ แล้วคันนี้เวลา qualify อยู่ที่ สองวัน กว่าคันนู้นจะได้นะครับ